ถ้าทุกคน ศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วก็เข้าใจคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ใช้ชีวิตแบบปานกลางใช้ชีวิต แบบพอเพียง เห็นความจริงของโลกเห็นความจริงของความเกิดเห็นความจริงของความเกิดดับ จังซี่มันก็บ่ดิ้นรนทะเยอทะยาน ส่วนมากคนเฮานั่น บ่ได้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ อาหารก็พอมีที่ทำมาหากินได้อยู่ที่อยู่อาศัย อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอิหยังก็พอมีเป็นไปได้อยู่ แต่ว่ามันไปเล็งไปทางไกล มันไปมีจุดหมายพุ่งขึ้นไปเห็นเขามีบ้านหลังใหญ่ เห็นเขามียศถาบรรดาศักดิ์ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อาจเบิดโอกาสแต่ว่ากระตุ้นลูก ให้ทะเยอทะยานเข้าไปในความเขาเป็นเจ้าเป็นนายเป็นข้าราชการเป็นเศรษฐีให้มีรถ ให้มีรถ แล้วก็มีอาชีพที่ บ่อายไผก็ว่าไป แท้ที่จริงแล้วถ้าเฮาเข้าใจคำว่า อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยนี่ เป็นการแค่ ดำเนินชีวิตไปแค่ตายเท่านั้นมันก็บ่ได้ทะเยอทะยานใจมันบ่พุ่งออกไปเด้ ตัณหาคือความอยากที่เฮาไปเห็นผู้เขามีมากกว่า อุปทานคือความยึดยึดเราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามอารมณ์ความรู้สึกที่อยากให้เป็น แต่เฮาเข้าใจตัวนี้นั่นน่ะ ศึกษา ในธรรมะของพระพุทธเจ้าเบิ่งคักๆโลด หากินไปเท่าใดร่ำรวยไปเท่าใดก็สร้างทุกข์ หรือว่าทุกข์หรือปานกลางเท่าใดก็สร้าง <coughs> ก็แค่ไปตายหนึ่งเด้ บ่ได้ไปไสอีกเด้ไปตาย แล้วความตายบ่ได้เลือกกาลสถานที่บ่ได้เลือกเวลา บ่ได้เลือกคนแก่และเด็กน้อยเด้ แต่ในท้องว่าท่านเกิดมันก็ยังตายล่ะ จะมี แต่เฮา หันเข้ามา เห็นความจริงคักๆโลนา เฮาเห็นคนตายมาหลายแล้วล่ะ ทุกๆคนยังแต่แต่ของท่านตายมันก็เลยเห็นอยู่ มหาเศรษฐีผู้นั้นตาย รัฐมนตรีผู้ว่าในอำเภอ หรือไผก็แล้วแต่เฮาก็เห็นตายมาแล้วเขาหาไปขนาดใด หาไป ต้องการอำนาจ เพื่อสิข่มเหงกันบ่ ยศถาบรรดาศักดิ์บ่ นั่นแหละจังว่า ตัณหาคือความอยากความอยากของเฮาเองอุปทานคือความยึดอันเกิดจาก ตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆไปเห็นแล้วก็นำเข้ามาคิด แล้วก็ผลักดัน ผลักดันให้ลูกเต้าเหล่าหลานถ้าเฮา ผู้ใหญ่เกิดก่อนนั่น ก็เข้าใจในหลักธรรมแล้ว บ่หาแต่บีบบ่หาแต่คั่นเขาดอก ถ้าเขาสิเป็นเขาก็เป็นของเขาโดยความขนขวายและใฝ่ฝันของเขาเอง แต่สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเขากระทำมาแบบใดเขาสิขนขวายทะเยอทะยานของเขาไปเองแต่ว่าเฮาพยายามสอนหลักธรรม หลักธรรมหลักการดำเนินชีวิตหลักหรือว่ากฎแห่งกรรม เออถ้าเฮาไปเบียดเบียนผู้อื่นแบบนั้นแบบนี้ เฮาสิได้รับโทษแบบนั้นแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้บ่ได้รับโทษเลยทีเดียวแต่ว่าเมื่อ กุศลบุญกุศลที่เคย ที่มันมีมาติดโตมาอยู่แล้วหายไปเมื่อใดเถอะ อกุศลเข้าแทรกอกุศลให้ผลเรียกว่าบาปให้ผล อกุศลกรรมให้ผลมัน เจ็บแสบปวดร้อนแล้วก็ ล่ามมาหา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติต่างๆไหลร่วมสู่กันผู้ใดที่มีความคิด ในการให้การสนับสนุนไปในทางรังแกเบียดเบียนเอาชนะ มันสิไปจังซั่น มันก็ต้องแผ่เขามาหาหมู่พวกคณะเดียวกันที่เรียกว่า กระทำกรรมร่วมกันเจตนาคือตัวกรรมเด้ คำว่ากรรมร่วมกัน หมายเอาเจตนาหมายเอามีความคิดเห็นร่วมกันในความสนับสนุน นะ <coughs> แล้วกรรมทายาทา เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์คือ มีความคิดเห็นร่วมกันซะก่อน มีแล้วก็แสดงออกโดยกายว่าจะสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันกรรมทายาทาบัด กรรมพันธุกรรมทายาทาทั้งหลายนี่ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ร่วมกันแล้ว แล้วเฮาก็สิเป็นทายาทของกรรมคือเก่า หมายถึงว่าเป็นผู้สิ รับ มรดกคือการกระทำของเจ้าของเองอันเกิดจาก ความคิดเห็นร่วมกันกระทำร่วมกันโดยกายโดยวาจาโดยใจ เจตนาเป็นตัวกรรม เนี่ย บัดนี้บ่ต้องไปโทษไผดอก บางที่เขาผิดพลาดมาถูกจับ เออถูกถูกจับหรือได้เสียเงินอย่างจังซี่เฮ้ยมึงคือบ่เฮ็ดแนวนั้นนี่มึงกินแนวนี้ซัวหลายแท้น้อเออต้นเหตุแห่งกรรมคือเจ้าของเป็นผู้สนับสนุนในความเห็นผิดมานานแล้วนี่ตัวนี้เฮาเป็นของที่ละเอียดลึกซึ้งเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เออเฮาสั่งสอนอบรมเขามาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เออปลูกฝังมาแต่ยังน้อยล่ะจนว่ามันใหญ่ขึ้นมายี่สิบ สามสิบปีอาจสิ อยู่ในขั้นถึงพุ่งสูงสุดเริ่มจากอายุสิบแปด ยี่สิบถึงสามสิบนี่พุ่ง บ่ว่าเลวบ่ว่าดีพุ่งพุ่งขึ้นไป นั่นแหละ <coughs> แต่ว่าคนส่วนมากนี่ถือเอาเฉพาะความสุขถือเอาเฉพาะความได้ ประเภทว่าตาบอดข้างหนึ่งเอาเอาตาเอาตาคำว่าดีของโลกบ่ได้หูจักคำว่าดีของธรรม เลื่อนว่าพวกตาบอด แต่บอดข้างเดียวเอาแต่ได้เอาแต่สรรเสริญ เอาแต่มีเอาแต่เป็น อัน อันแนวอื่นๆอันนินทาบ่เอานะ นี่เลยเพราะว่าเฮาบ่ได้ศึกษาธรรมะของพุทธเจ้า ก็เลยส่งเสริมสนับสนุนกันผลักดันใหญ่ขึ้นมาเรียนหนังสือมันเก่งคือเขาไปเป็นเจ้าเป็นนายว่ะมันจะไปหันเด้ ผู้ใดเฮ็ดหยังมามึงยอมมันเฮ็ดหยัง นั่นบ่ให้ยอม แหละเพราะว่าขาดหลักธรรมหรือบ่มีหลักการในการสอนในการแนะนำในการกระทำให้เห็น เออคำสอนอ่ะ กับการกระทำให้เห็นการกระทำให้เห็นได้มันจื้อกว่าคำคำเว้าคำว่า คำสอนไปหาหมู่หาพวกผู้หนึ่งก็ สะสมคำเว้ามาอีกแบบหนึ่ง ไปหาผู้ใหญ่ผู้นั้นไปหาผู้ใหญ่ผู้นี้จังซี่เออหรือว่าได้ยินได้ฟังมาหลายๆอย่างอะไร คำสอนแต่ว่าการกระทำของผู้ใหญ่นั่นแหละเป็นตัวอย่าง นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่าง <coughs> มาแต่ผลักดันเขาดอกถ้าเขาสิเป็นนะเขาก็ขนขวายของเขาเอง บางคนคือสิบ่มีอนาคตว่าสิได้เป็นอีหยังที่เรียนหนังสือจบซ้ำเป็นคนโง่ๆทื่อๆบื้อๆอยู่แต่นำบ้านบัดถึงกาลเวลาของมันยี่สิบปีเร่งเล่นเร่งขนขวายเอาเอง เรียนหนังสือไปเรียนได้เป็นนายอำเภอก็มีปลัดก็มีเป็นครูก็มี เออแรกๆก็เตะฝุ่นอยู่เออ อยู่ธรรมดางงๆเงี้ยๆไปตามภาษาบ้านเวลามันเป็นก็เป็น บางคนทะเยอทะยานขึ้นไปเริ่มต้นตะ เป็นเด็กน้อยเก่งเรียนเก่งแบบนั้นแบบนี้ไหลขึ้นไปจนว่าได้ทำการทำงานมีหน้าที่การงานดีเหลิงละเลิง ในอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์นั่นแหละ ตอนที่มันบ่ทันได้รับผลนั่นน่ะบุญกุศลมันยังรองรับอยู่ เป็นขึ้นโลป้องกันไว้อยู่ แต่ว่าคนมันทะเยอมัน มันขาดคุณธรรมบัดนี้บุญกุศลคอย มารับหับหายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆบาปอกุศลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เออนั่นแหละจึงถึงว่า คนพาลสันดานหยาบเวลาบาปอกุศลบ่ทันให้ผลย่อมทะเยอทะยานเย่อหยิ่งจองหองเด้ แต่ว่าเวลาได้รับผลของอกุศลกรรมที่มันมาให้ถึงให้แล้วนั่น เจ็บแสบปวดร้อนสิ้นเนื้อประดาตัวถึงขาตัวตายมันไม่ธรรมดา จังว่าพวกเฮา มีความรักมีความปรารถนามีความหวังดี กับลูกเต้าเหล่าหลาน ให้สั่งสอนแสดงธรรมนั่นแหละมากที่สุด ถ้าจิตสำนึกของเขาเป็นคนดีรู้จักผิดถูกชอบชั่วดีแล้วการกระทำของเขาก็ดีเองดอก เขาดีเอง โดยตัวเขาเองนั่นแหละแต่ว่าเฮานั่น สั่งสอนแน่กระทำให้เห็นแน่จังสิมันคอยซึมซาบไปของมันเอง <coughs> คนส่วนมาก ถ้าบุญ สติปัญญาบุญบารมีบ่ถึงบ่สามารถสิ ครอบครองทรัพย์สมบัติอันเป็น มูลมรดกของญาติใดเด้ เออ จังว่าถ้ามีกุศลธรรมหรือศึกษา ในธรรมมานี่มันสิมีปัญญาในการ บริหารจัดการทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ได้ แต่คนที่บ่มี โดยทางธรรมคือใส่ไปเลย คิดว่ามันบ่ได้ยากมันบ่ได้ลำบากใส่เฟอะฟะไป สุดท้ายมากก็เกิดไกลเบิดแนว เบิดมูลมรดกแล้วหาปนหาจี้หาขาหาหลักหาหยังไปมีเบิดนั่นแหละ จังว่า สิ่งที่ควรสิปลูกฝังมากที่สุดคือธรรมะ ธรรมะคำสอนพุทธเจ้ามีค่าสูงสุดอยู่แล้ว ทุกคนเดินทางเข้าสู่ความตายเบิดอยู่นี่ อยู่ทั่วโลกนี่แหละ บ่ว่าตั้งแต่ คนที่เฮาเห็นเดี๋ยวนี้สัตว์เดรัจฉานทั้งเบิดที่เฮาเห็นอยู่กับสาง เออที่เฮาบ่เห็นกับทางในโลกเออแม้สิ่งที่เป็นทิพย์พวกกายทิพย์ทั้งหลายเฮาบ่เห็นกับสาง เดินทางเข้าสู่ความตายอันเดียวกันนั่นแหละ ตายของเขาตายของเฮา นั่นจังว่า ฝึกหัดศึกษาธรรมะมั่งแต่ละคนพยายาม ยัดเยียดก็ได้บ่บ่แม่นยัดเยียดตั้งแต่อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ให้เขา เออยัดเยียดธรรมะให้เขาดูๆเออ เดี๋ยวมันค่อยๆซึมซาบไปเองดอก ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนถ้าพอศึกษาธรรมะบ่ได้เห็นค่าของเจ้าของดิ เออต้อง ถ้าเฮาเห็นค่าของเจ้าของแล้วเฮาก็เห็นค่าผู้อื่น คุณค่าของคนคือการได้ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นเท่านั้นเด้ นอกนั้นบ่ได้มีคุณค่าหยังหากินหาอยู่ หาอำนาจมาข่มเหงผู้อื่นซื่อๆเด้ พวกบ่ได้เห็นคุณค่านะ เออ นั่นแหละ ภาษาธรรมกับภาษาโลกมันสิต่างกันอยู่ดอก ภาษาธรรม คุณค่าของคน เออคนผู้ใดที่เกิดมามีคุณค่าคือผู้ที่เสียสละ ตัวเองเพื่อผู้อื่นได้ นั่นแหละคือคุณค่า นอกนั้นก็หากินกับตระกูลกับครอบครัว เออ แม่นสนับสนุนหมู่พวกก็ว่าหวังผลประโยชน์อันหนึ่ง ในเขาให้เขาเป็นลูกน้องเป็นบริวาร แม่นซอยเหลือผู้อื่นแม่นญาติญาติเจ้าของแท้ๆก็ยังท่วงบุญคุณซึ่งกันและกัน เออ เอื้อยเซยซอยน้องน้องซอยเอื้อยซอยอ้ายจังซี่เออเวลามันตกอับมาจังซี่ก็ทวงบุญคุณกัน แต่ก็แย่งสมบัติกัน คนที่แย่งสมบัติคนที่ฆ่ากันตายมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องสมบัติก็คือญาติพี่น้องเจ้าของ มีเท่านั้นแหละ ไปมีหยัง แต่เฮาเข้าใจศึกษาคำว่ามัชฌิมา เออเป็นกลางๆบ่สุดโต่งเกินไปบ่สุดส่วนเกินไปบ่มีความอยากมากเกินไปแต่ว่าสิ่งเหล่านี้สิมีได้เขาว่าต้องได้ยินได้ฟังธรรมพุทธเจ้า เออ คิดเอาเลยซื่อๆโดยบ่ได้มี ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเราคิดบ่ออกดอกเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำไผก็ดิ้นรนเพราะไผ เฮาสิแยกแยะดีก็เกิดจากการได้ยินได้ฟังธรรมพุทธเจ้า สุตตะ การได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพุทธเจ้า เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วเกิดการแยกแยะคิดพิจารณาหาเหตุผลของมัน หาความจริงเปรียบเทียบประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของลงได้สรุปเหตุผลลงได้ เออบานิกาอยู่ที่ว่า กายและวาจาใจสิควบคุมตัวเองได้บ่ นี่ ความเปรียบเทียบความความรู้จักแล้วอันนี้ผิดอันนี้ถูก คือเฮามาแยกแยะคำว่าเพิ่นคือให้พวกเฮารักษาศีล เออมันเป็นหยังคืออยากให้รักษาแต่ ถ้าเฮาบ่ทำผิดจากอย่างบ่ฆ่าคน นะ เฮาก็บ่ได้ ไปกังวลเร่าร้อนว่าไผสิมาฆ่าเฮามาจับเฮาเด้ล่ะเฮาบ่ลักของเขาก็คือกัน เออไปทางใดก็สง่าผ่าเผยเออบ่ได้วิตกบ่ได้กังวลนะจังซั่นล่ะ ถ้าเฮาบ่ประพฤติผิดอิหยังมันก็บ่ได้มี ทุกอย่างก้าวต้องวางแผนอิหยังดอกเพื่อสิแก้ตัวเพื่อสิหาทางออกเพื่อสิ เอาตัวเองรอดโยนความผิดผู้อื่นหรือสิตัวอันนั้นตัวอันนี้ตัวซ่อนตัวเข้าไปอีก ถ้าเฮาบ่กินเหล้าเมายาสติ มันก็รักษาตัวเองได้กันตัว มันก็เกิดกลายเป็นความอิสระทางจิต เออก็แม่นความอิสระทางกายก็แม่นความอิสระทางวาจาก็แม่นศีลตัวเดียวมันก็คุ้มบ่แห้งแล้ว สิเว้าหยังขึ้นมันก็เป็นที่เปิดเผยไหม มันบ่ได้ซ่อนเร้นโดยมารยาสาไถเพื่อเอาตัวรอดนะ นั่นแหละจังว่า เฮามาร่วมศีลตัวเดียวในการไม่ทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์นี่มันก็อิสระแล้วดิ ไปทางใดก็เว้าหยังก็เว้าไปโลด มันบ่มีเลสใน มันบ่มีเล่ห์เหลี่ยมในการสิเบียดเบียนเอาหรือมันบ่มีการว่าสิปกป้องตัวเองโดย หนีออกจากความผิดจังซี่ นั่นแหละถ้าเฮามาศึกษาเฮาจึงสิเข้าใจได้เด้ ถ้าเฮาบ่ศึกษาเฮาบ่เข้าใจดอก นั่นแหละจังว่าแต่ละคนบัดนี้ รวมลงมา การให้ทาน เฮาก็มีอยู่แล้ว ศีลก็เข้าใจตามนี้เลย ต่อมาให้หลักจิตตภาวนานี่ สูงสุดละ จิตตภาวนา อบรมจิตให้รู้สภาวะ อารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของ นะหรือเอิ้นว่าจิตตภาวนา ให้รู้ ความคิดของเจ้าของให้รู้อารมณ์ความรู้สึกเจ้าของ ว่าจะไปเกิดในภพใดภูมิใดทุกๆคนรู้จักแล้วบอกว่าเจ้าของ หลังจาก เป็นเถ้าถ่านไปนี่สิไปเกิดไสรู้จักหรือบ่ล่ะ ทุกคนมันเดินทางเข้าสู่เถ้าถ่านนั่นเด้บ่ได้มีหยังมากเลย เออเนี่ยเฮาเลือกเอาตอนที่เฮามีชีวิตอยู่นี่เด้เลือกที่จะกระทำ อ่า กระทำตรงใดกระทำตรงเจตนากระทำตรงจิต คือความคิดนี่แต่เก่ามันเคยคิดผิดคิดถูกเอาสติ เออหาวิธีคิดถูกบ่ได้ว่ามีเครื่องเกาะได้ก็ต้องมีเพิ่นก็สอนเฮาอยู่แล้วอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นี่แหละ <coughs> ตามธรรมดาความเคยชินเนาะตอนตื่นขึ้นมาคิดหาผู้นั้นคิดหาผู้นี้ สั่งผู้นั้นฮักผู้นี้คิดถึงผู้นั้นห่วงผู้นี้เออคิดถึงสมบัติที่บ่ทันมีมั่งคิดถึงสมบัติที่มีอยู่แล้วมั่งคิดถึงแล้วก็หวง หาวิธีปกป้องรักษานะ ที่ยังบ่มีก็คิดไปหาหาผู้นั้นติดต่อผู้นี้เพื่อสิได้สิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นมา พยายามควบคุมความคิดก็โดยอานาปานสติอยู่กับลมหายใจ เอออยู่ไปเข้าไปนี่คือพวกเฮาพากันฝึกอยู่นี่จงพลังสร้างสร้างพลังจิตตานุภาพ สร้างพลังจิตตานุภาพอยู่ในตัวเองโดยอาศัยกระแสแห่งลมหายใจ เออตั้งจุดอุณาโลมให้ได้นี่เป็นเครื่องอยู่ เออเป็นเครื่องอยู่อยู่ของใจเฮานี่เด้เป็นอยู่ของใจเป็นอยู่ของจิตเด้ เออเรื่องของกายก็อาศัยอาหารยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งที่อยู่อาศัยเท่านั้นแหละมันก็พอมีประมาณแล้ว ทุกๆคนมีทุกคนเดี๋ยวมันผู้ใดทุกข์เลยอยู่นี่ ที่ทุกข์เพราะว่ามันบ่พอซื่อๆเด้ มันเลยลิ้นล้นทะเยอทะยานอยาก เออ มันอยากเกินจริง เอออยากเกินโต จังว่าสร้างพลังจิตตานุภาพเด้อไผก็ดี สิ่ง ที่เฮาได้ก็คือความสงบของใจเฮา เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในขณะใดครู่ใด ในปัจจุบันขณะนี่ เฮาสามารถระงับอกุศลเก่าๆที่เคยเฮ็ดมาแล้วบาปกรรมเก่าๆนั่นแหละแม่นคิดถึงร้อยปีมาแล้วก็สร้างมันก็เป็นคือเก่าได้มันสูญขึ้นมาหรือว่ามันเศร้าหมองขึ้นมาเด้สิบปียี่สิบปีเมื่อวานเมื่อซืนว่าแต่คิดถึงเรื่องบ่ดีนั่นน่ะเศร้าหมองกังวลขึ้นมาทันทีโลดเด้เฮ็ดจังได๋เฮาสิละอกุศลกรรมเก่าตัวนี้ได้ เออตั้งจิตเจตนาเข้ามาสู่ลมหายใจนี่แหละ ทุกคนยังมีโอกาสมันยังมีชีวิตอยู่นี่แหละยังมีโอกาส ตั้งใจเอาล่ะคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็หลุดไปคิดถึงผู้นั้นสั่งผู้นี้ก็กลับมาลมบังคับเอาได้ตอนนี้ เออเฮาบังคับได้ จิตเจตนาบังคับมันเข้ามา ในขณะใดครูใดอยู่ในลมหายใจอกุศลกรรมเก่าถูกละไปแล้วเข้าสู่กุศลจิต กุศลสัมปทา เข้าสู่ในลมหายใจของเจ้าของเองไปมั่งมามั่งไปมั่งมามั่ง เออเป็นดาถ้าเฮาบ่ควบ ไปฝึกหัดตอนใดเนาะ สามารถเริ่มต้นใหม่ทั้งเบิดได้ บ่ต้องไปอะไรโหยหาหรือโทษอดีตดอก เออเอาปัจจุบันเลย เอาปัจจุบัน ปัจจุบันคือรู้ลมหายใจเข้าออกอันนี้แหละเอิ้นว่าปัจจุบัน เออบ่ต้องไปโทษว่าบ่ เป็นคน มีบารมีบอกมันก็เสมอกันเบิดแล้วตอนนี้แต่ว่า ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเฮาเองตั้งจิตเจตนาเข้ามาสู่ลมหายใจอานาปานสตินั่นแหละเป็นที่ทำได้ทุก ทุกการทุกเมื่อตลอดเลยเออกินข้าวอยู่ก็ได้ย่างอยู่ก็ได้ ได้ทั้งเบิดนั่นแหละยืนเดินนั่งนอนได้ทั้งเบิดนั่งขาค่อยห่างอยู่ก็ได้นอนตะแคงตะเคิงได้ทั้งเบิด จึงบอกว่ามันเป็นที่ที่ง่ายแล้ว สร้างพลังจิตตานุภาพ ขึ้นมา <coughs> โดยเฮาเอามาร่วมไว้ที่จุดอุณาโลมนั่นแหละ นั่นแหละอานุภาพ ของจิตที่มันอิ่มจิตที่มันเต็ม ที่มันได้รับรสชาติแห่งธรรมว่าง่ายว่ามันได้พักผ่อนเด้มันบ่ทำงานตอนนั้น เออจิตบ่ทำงาน ที่เฮาพยายามอยู่อยู่กับลมหายใจ เออคือมันนอนหลับ หรือว่ามันอิ่มอาหารธรรมมันเลยแผ่กระจายออกมาทางร่างกายโดยเฮากำหนดให้มันแผ่ออกมาทางหน้าผาก นี่แหละ เอาไว้จุดเดียวบ่เอาไว้หลายจุดวิธีการฝึกของเฮานะ ฝึกแบบใดก็ได้ทั้งนั้นแหละถ้าจะพูดถึงแต่ว่าเฮาเน้นวิธีนี้ ให้มันแผ่ออกมาทางหน้าผาก <coughs> มันอิ่มของมัน เวลาจิตมันอิ่มปัสสัทธิความสงบเย็นเกิดขึ้นเออ อานุภาพแห่งจิตที่อิ่มซ่านออกมาทางร่างกายได้รับรู้ได้ จังว่าเดี๋ยวคนมาฝึกเอา แน่นหนามั่งมั่นคงเขามั่นคงเขามันก็มีที่อยู่ ใจของเฮานั่นบ่ไปเกาะกับ คนหักหมาหักแมวคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีจิตผูกพันกับสัตว์ ไปละน้ำหมาน้ำแมวละบาดนี้คิดเออมื้อนี้ หมาป่วยหมาไข่ ต้มให้เลี้ยงสัตว์ หักผู้หนึ่งขาผู้หนึ่งมันบ่แม่น เออคือยังพวกเลี้ยงหมาตัวเดียวเออเลี้ยงหมาตัวเดียว แต่ว่าฆ่าสัตว์ตัวอื่นอีกบักหลายไหม ฆ่าเห็บบ่ฆ่ามัดบ่ฆ่าเหามันบ่ เออฆ่าเป็นร้อยๆตัวแต่ว่าเอาตัวเดียวติอย่าลืมเด้เออฆ่าร้อยตัวเจ้าได้รับร้อยตัวนั่นแหละ อย่าเข้าใจว่าเจ้าของมีเมตตาได้นั่นวางจิตเป็นกลางบ่เป็นนั่นนะ หลายอย่าง นะต้องฟังอยู่ให้เรื่อยบ่อยๆมากๆนั่นแหละ <coughs> ว่า เฮาสิละสิ่งเหล่านี้ได้จังใดล่ะ ก็เลยว่าเอาอานาปานสตินั่นแหละ เฮ็ดจังใดถ้ามันได้เกี่ยวข้องแล้วก็ผูกพันแล้วพยายามตัดความผูกพันโดยการหัดเข้ามาสู่ลมหายใจเจ้าของเองนั่นแหละเกี่ยวข้องก็ยังเกี่ยวข้องอยู่หั่นแหละ แต่หากว่ามันเกี่ยวข้องเฉพาะทางกายคือส่วนทางใจนั่น ตัดความผูกพันตัดความอะไร ถ้าผู้มีอยู่ถ้าต้องการอยากเลิกก็เลี้ยงตัวนั้นแหละให้มันตายซะก่อนจะมาหาอีกจะหามาอีกนั่นนะความหมาย บ่ว่าหมูหมากะไก่บ่ว่านกบ่ว่าสัตว์เลี้ยงหยังก็แล้วแต่ จิตผูกพันเด้อผูกพันแล้วก็อาลัย แต่ละมือแต่ละเว้นก็คิดถึงสิ่งนั้นมั่งสิ่งนี้มั่งเออ เกิดดับเกิดดับเด้ คิดถึงสิ่งนี้ สมมุติว่าเลี้ยงหมาพร้อมเลี้ยงแมวพร้อมคิดถึงแมวปุ๊บแล้วก็ดับออกจากแมวแล้วก็มาคิดถึงหมาดับออกจากหมาเออไปหาปลาดับออกจากปลาไปหาคนคนนั้นไปหาคนผู้นี้เด้เออจิตมันเกิดบางไรมันก็ดับบางหันอยู่แต่ว่าบาดจิตสุดท้ายนี่นะมันสิไปดับอยู่กับสัตว์ตัวใดนี่นะหรือเรื่องเล่าหรือบุคคลตัวใดนี่นะ เอออย่าลืมตัว บานี้ ให้เข้าใจว่าจิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่นคือมันชิน มันชินมันสิปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดอารมณ์ความรู้สึก ในขณะนั้นที่พอใจที่ กับสัตว์กับคนก็แล้วแต่มันเกิดความพอใจนี่แบบโลกโลกเด้ไปอบายเบิดพวกนี้ ยิ่งประเภทว่าไม่พอใจเนี่ยเน้นให้เลยว่านรก อันความโมโหนี่ไปคิดถึงบุคคลที่เกลียดเออ พี่น้องกันนั่นแหละ แบ่งหน้าบ่ถือใจกัน เออ กินทีกันยับหัวกันคิดไปคิดไปสูนขึ้นพอดีหัวใจวายตายซ้ำนรกเลย อืมบอกได้เด็ดขาดเด็ดขาดเลยว่านรกถ้าประเภทโมโหโมโหให้ไปกระสร้างนรก เออถ้าว่าดีใจปลื้มใจ ใจสื่อหน้าตรงนั้นตรงนี้ได้สิปรับปรุงแบบนั้นแบบนี้คิดไหลไป เออกลางคืนมานอนหัวใจวายตายซ้ำ อบายคือเก่า บ่เปรตกับกับเดรัจฉานนะเหมือนสั้นมันจะมีเวียนอยู่สี่หนึ่งเด ถ้าอยากหยุดได้ก็ต้องอาศัยลมหายใจสร้างพลังจิต เอา ทำให้ชินให้ชินแล้วมันก็รู้ท่านมันเลยเอิ้นว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้เป็นดุจดังญาณรู้เท่าท่านอาสวะคืออารมณ์ความรู้สึกกับของที่มันยังของยังเกี่ยวอยู่เออไปของเกี่ยวกับไผกับสร้างเรื่องใดกับสร้างทุกข์ทั้งนั้น ว่าสันสิว่าอาสวะบ่เอออารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของข้องเกี่ยวน่ะมีอยู่สองของเกี่ยวพอใจกับไม่พอใจนี่อืม ตรงนี้แหละแต่เหตุจังใดเฮาสิมาอยู่ระหว่างกลางเฮาใดเนี่ยนะ ระหว่างกลางๆ สิรู้เท่าท่านคำว่ารู้เท่าท่านคือเห็นโทษ เห็นโทษแล้วจิตมันสิหดสั่นเข้ามาความคิดนั่นแหละหดสั่นเข้ามามันเห็นโทษ หดสั่นเข้ามาหดสั่นเข้ามา ที่แรกอาจจะคิดถึงมือละล้านเถื่อ แล้วก็คอยหดสั่นเข้ามาลอยมั่งเอาไปเอามามันก็คอยสั่นเข้าสั่นเข้าก็คิดถึงเทื่อนึงมั่งเอาไปมากก็ว่างเองนะบ่คิดถึงเลยตัว เออนั่นแหละ ยังไงทุกคนฝึกหัดเอานะพอละ
ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเม อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุ วิโน ธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภวะตุ ละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภา ภาวะตุสัพพมังคะลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัพสุขิ มังคะลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัพสุ ตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรัตติโตโหตุ ทัสสัง เม สัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อะปริมาณังพุทโธกัมมะ กัมมะจุติสัมพุทโธ ตังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตัสสะนะ สกาเกนะจิอันตรายโยกาตุง สาเม โหตุ